ตอนนี้รับเฉพาะเงินสดเท่านั้นนะคุณลูกค้านะตอนนี้ระบบสแกนเราผัดข้นะัดข้อวให้เดียวนันเดียนอไ่อไ้ยมานเด้ยมาเฮ้ยเยเฮ้้ยมาเายายาเยเิมเยมา้ยมาเ่ย้าเายาเยกมเย ซื <S <S ้มูจาเป็นรือยห้สลวเหลือเจาทนะคะจเป็นแสงกอบนะแตกอบหน่งใบแตงกอบเปมนกอบุ่ควันนะคะตัวนี้นะหกร้อยจัมกันะหกร้อยจัมนัะตัวนีนะ ดูความที่มองหาหาก้าเล่นกันเลยนะคะหาเลยเข้ามาด้านในได้เลยนะคะดูเป็นเสียงแล้วเดินเข้ามาด้านในได้เลยนะจ๊ะของสดของเยอะจะเป็นกุ้งกรอบนะคะกุ้งกรอบกะลามิตนะคะเดินีปนะของถูกเลยนะคะสี่เจ็ดบาทแต่ห้ากรอบละห้าบาทเยอะกรอบก็ใช่สี่เจ็ดบาทค่ะกุ้งกรอบกะลามิตนะคะเดินไปนะราคาพันเลยนะคะ MM. Five, five, five. Four, seven, seven. Er กุงกพลังเกะนะคะตัวนี้นะเหลือ47บาทถูกจาก55เหลือ47่ะหนูเอาไปบุนท้ายเล่นก็เลยดจ้าหยิบได้เลยนะคะหยิบกันได้เลยนะคะกุ้งกรอบพาังเกะนะคะตัวนี้จากแพ็คละ55บาทเแล้ว47บาท47บาทลูกค้าไปหยิบกันได้เลยนะ ไหนละ่ะหาทานเล่นกันเลยนะคะอุ่นแล้วทานได้เลยนะคะโอ้ยไ,ไม่เห็นหาตามนะกันมาวะเนี่ยเต็มๆต็มทำกันเลยนะเสือ47บาทชาต47บาทจากแจ้งมา55บาทเสือ47บาทโอ้ยเป็นไฟนะคะไม่พงก่อนเลยนะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยเป็นอะไรไม่มาสักทีเนี่อยอ้ยศยศแต่ในโบต้องขอบใหกับค<ก>ุณลูก

อีเดียหายไปแล้วมังงูไหมเนี่ยอีกคายมันโดนตามกูไปตรงไหนเนี่ยมัเดินไปนู่นแล็วไม่เนี่ยไ,ไหนเอาไหนเอามึงคนบ้าคนอันนั่นมึงให้ปล่อยคนบา้าคนไอ้นั่นไปได้เฮ้ <c oughs>